สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok Origin ทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mazzy Channel นะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ ผมมี trick และก็ความรู้ดีๆนะครับ มาฝากเกี่ยวกับในสายการเล่นของอาชีพ Wizard นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์มาว่า Wizard นะครับเก่งไหมใน PVP นะครับ ต้องบอกว่าสำหรับตัวผมผมมองว่ามันเก่งนะครับ มันสามารถทำได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปั่นป่วนด้วย CC ต่าง ๆ นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของการทำ damage นะครับที่เป็น skill bolt ต่าง ๆ ก็สามารถยิงได้รัว ๆ เลยนะครับ รวมไปถึง skill หมู่ที่มี damage ค่อนข้างรุนแรงด้วยนะครับ แล้วก็ skill ป้องกันตัวเองอย่าง Safety Wall ด้วยนะครับ ก็คือรวม ๆ แล้วเนี่ยค่อนข้างจะครบเครื่องเลย แต่ว่าต้องฝึกการเล่นให้ชำนาญพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่า skill มันค่อนข้างเยอะนะครับในการใช้งานนะครับ อาจจะงงๆได้นะครับ แต่ว่ามีอยู่อันนึงที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น skill ที่หลายๆ คนอาจจะมองข้ามนะครับ หรือไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็น skill ที่ค่อนข้างโกงเลยนะครับสำหรับการ PVP นะครับ ก็คือ skill อันนี้ครับ ชื่อ skill ว่ากำบังเตนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับ แล้วก็อ่านอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าถูกไม่ถูกยังไงเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับ โอเค skill นี้นะครับ ความสามารถของมันก็คือจะสร้าง Magic Circle นะครับในพื้นที่กำหนด และจะสามารถปลดล็อก Magic แล้วก็ Trap แล้วก็อื่นๆ บางส่วนที่อยู่บนพื้นเป็นเวลานานได้นะครับ หมายความว่า skill ต่างๆที่ลงบนพื้นนะครับ อย่างเช่นพวกกับดักของสาย Hunter นะครับ หรือว่าจะเป็น skill Fire Pillar หรืออะไรเงี้ยที่มันเป็น skill วางพื้นต่างๆ skill ตัวเนี้ยจะสามารถลบได้นะครับ ตอนแรกอ่ะผมก็คิดว่ามันลบได้แค่ skill ที่เป็นโจมตีนะครับ แต่ผมได้ไปลอง test มาปรากฏว่ามันสามารถลบ Sanctuary ของพระได้ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆในการ PVP นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมว่าอาชีพพระหรืออาชีพ Priest นะครับ เวลาเขาลง PVP เนี่ย ไอตัว Sanctuary อ่ะมันจะโดน nerf ลงไปในส่วนของ cooldown ทำให้ไม่สามารถใช้รัวๆได้เหมือนตอนอยู่ข้างนอก หรืออยู่ใน dungeon เวลาไปลง100ชั้น หรือว่า dungeon ต่างๆครับ Priest มันจะสามารถ San รัวๆได้เพื่อนๆสังเกตไหมมันเราจะซ้อนๆกันได้ แต่ถ้าใน PVP อะครับผมเคยลองถามเพื่อนและที่เล่นพระหรือว่าเล่น Priest เนี่ยเขาบอกว่าตัว Sanctuary เนี่ยมันจะมี cooldown ที่มากขึ้นอยู่ประมาณแบบ 15 วิเลย ต่อการวาง 1 ครั้ง มันเลยทำให้ skill นี้ของเราอะมันจะมีผลเลยเวลาเราลง PVP หรือลงแบบว่าจะเป็น Guild League ก็ได้ หรือเป็นการต่อสู้ 3 vs 3 ก็ได้ อันนี้จะมีประโยชน์มาก ๆ เลย เพราะว่ามันจะทำให้ Priest เนี่ยวาง San แล้วฝ่ายตรงข้ามอ่ะจะไม่สามารถยืนแช่ใน San ได้แล้ว เพราะมันไม่มี San แล้วอีกต่อไปแล้วเดี๋ยวการใช้งานเนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู แต่ว่ามาดูก่อนว่า skill ตัวนี้นะครับมันอัพมายังไง ก็คือทางผ่านมันจะใช้ตัว Napalm Vocal เนี่ยครับเลเวล5ถึงจะเป็นทางผ่านมาตรงนี้ได้ นะครับมันก็คือ skill ของ High Wizard นะครับ skill มันจะมีเลเวลแค่เลเวล1เลย เราไม่ต้องใช้พอยเยอะอัพไว้แค่อันเดียวก็คือสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็ cooldown ของ skill นี้มันอยู่ที่ประมาณ 15 วินะครับเนี่ยมันจะแบบเลือกตำแหน่งที่เราวางได้คล้ายๆเวทหมู่อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Meteor หรือว่าเป็น Gravitation Field ก็ได้เนี่ยพอเราวางไปปุ๊บ มันจะละลายเวทตรงพื้นตรงนั้นทันทีเลย นะครับแล้วก็ cooldown ก็เนี่ยครับประมาณ 15 วิ ถามว่ามันนานไปไหมมันนานครับ 15 วิ แต่ว่ามันดันไปพอดีกับ cooldown ของ Sanctuary ของพระพอดีใน PVP มันเลยทำให้มีประโยชน์ เพราะตอนแรกผมมองว่าเอ้ย cooldown 15 วิอ่ะมันใช้ได้ไม่จริงหรอก เพราะว่าเราลบไปเดี๋ยวเขาก็สร้างขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเขาก็สร้างขึ้นใหม่ แต่พอพระหรือว่า Priest เนี่ยไปอยู่ใน PVP แล้วอ่ะ Sanctuary ของพระมัน cooldown 15 วิเท่ากันทำให้ skill เนี้ย สามารถลบ sand ได้อย่างต่อเนื่องเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูใน PVP ตอนนี้ก็อยู่ในโหมด PVP แล้วเรียบร้อย อันนี้จะเป็นห้องที่เราจะเจอกันในตอนที่เล่น3 vs 3 นะครับ ก็คือทีมละ 3 คนมาต่อสู้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ Priest นะครับวาง sand นะครับ ซึ่ง Priest ตัวนี้ต้องบอกว่า sand ก็คือเลเวลเต็มนะครับ แล้วก็เลเวลประมาณ 75-76 แล้วด้วย แล้วก็เล่นเป็นสายที่ กึ่ง damage กึ่ง sup นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวาง sand ของเขาเนี่ย ถ้าเป็นข้างนอกเนี่ย cooldown มันจะเร็วมากๆนะครับ เพราะว่าเขาเล่นเป็นสายลด cooldown ด้วยนะครับ แต่ว่าพอมาอยู่ข้างในเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันโดน nerf ไปเหลือ 15 วินะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้พระวาง sand แล้วผมจะลองลบ sand ให้ดูนะครับ นี่นะครับ sand อยู่บนพื้น เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ เอ็มบังเตนเนี่ย ลบหายเลยเห็นไหมครับ แล้วเนี่ยกว่าเขาจะวาง sand ได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาต้องรอ 15 วิ พอรอ 15 วิปุ๊บเขาวางมา เราก็สามารถลบได้อีกทันที เนี่ยครับ มันคือทำให้ถ้าในการเล่นโหมด 3-3 อ่ะ ถ้าเราอัพ skill นี้มา sand ของฝั่งตรงข้ามจะแทบไม่ได้ใช้งานเลย เพราะว่าเนี่ยเขาวางมาปุ๊บ เราลบได้ทันทีเลยครับ หายเลย ตัวตีใกล้ของเขาอย่าง Knight หรือว่าอะไรที่จะเป็นตัวดึงหรือว่าตัวนัวที่จะยืนแช่ sand อ่ะจะไม่สามารถได้รับผลของ sand แน่นอน เขาก็จะได้แค่ heal เดี่ยวอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราจะได้เปรียบมากๆนะครับ เนี่ย cooldown เขาก็จะเสร็จพอดี แล้ว cooldown เราก็จะเสร็จพอดี มันเท่ากันครับ ถ้าเพื่อนๆที่เล่น Priest อยู่จะเข้าใจว่ามัน 15 วิเท่ากันเลย ทีนี้เรามาลองดู skill อื่นกันบ้างในส่วนของการวางพื้นนะครับ อย่างเช่น skill Magnus ซึ่งเป็น skill วางพื้นแล้วก็เป็น damage AOE นะครับ ว่าเราจะลบได้ไหม ไม่ได้นะครับ skill แมกนัสไม่มีผลนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ว่าจริงๆ skill แมกนัสก็เป็นวางพื้นจริงๆน่าจะลบได้ แต่ว่าอันนี้อาจจะมีข้อจำกัดหรือวงแมกนัสอาจจะใหญ่กว่าวงของเราหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ อันนี้มาดูในส่วนของลองเป็น Safety Wall ของฝั่งตรงข้ามนะครับ ว่าเราลบได้ไหม ลบได้ครับ Safety Wall ก็ลบได้ครับ เห็นไหมครับว่ามันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆ แต่ว่าการลบ Safety Wall มันอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่า Safety Wall เนี่ยมัน cooldown เนี่ยถ้าอยู่ใน PVP เนี่ยอยู่ประมาณ 10 วินะครับ เนี่ยเราลบแล้วหายเลย เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ผมว่ามันโกงเหมือนกันนะ เพราะว่ามันทำให้ความสามารถของ Priest ในการที่จะไล่ Sand Kyrie เนี่ยหายไปเลย มีประโยชน์มากๆ รวมไปถึงใน Guild War ก็เช่นกันครับ ถ้าเราไปเห็น sand ของฝ่ายศัตรูที่กำลังวางอยู่เราก็ กดลบได้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับนำเสนอกันในส่วนของ skill ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ตัวนี้นะครับ เอาไว้ PVP ทำให้เราเนี่ยได้เปรียบมากขึ้นในการที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่มี Sand Kyrie ใช้อย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ลองอัพแล้วก็ลองไปใช้กันดูได้ผลดีไม่ดียังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยละกันนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครั้งหน้าละกันนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปแล้ว สวัสดีครับ